สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะ นางเอกซุปตาอย่างคุณแต้วณฐพรนะคะ ออกมาเปิดลุคสุดปังใน เอ็ม วี ค่ะ ยอมรับนะคะ บอกว่าตื่นเต้นกับซิงเกิลแรกในชีวิตนั่นก็คือ babyboo ค่ะ เรียกได้ว่าใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ กับวันปล่อย เอ็ม วี ซิงเกิลตัวเต็มแต้วนะคะ กับเพลง babyboo ที่มีสีสันแล้วก็ความปัง ต้องใช้คำว่าสวยเลิศปังปุริเย่ เพราะว่าเธอค่ะมีการจัดหนักจัดเต็มกับลุคที่หลากหลายในความเป็นคุณแต้ว แล้วก็มีความสนุก มีความน่ารัก มีความเท่ แล้วก็มีความขี้อ้อนอยู่ในนั้นด้วยนะคะ พร้อมที่จะฟาดทุกช่องทางในโซเชียลมีเดียในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้แล้วค่ะ พร้อมกันทั่วประเทศเลยนะคะ ถือว่าเธอเนี่ยเป็นศิลปินเดี่ยวน้องใหม่คนล่าสุดของวงการเพลงนามว่าแต้วกับซิงเกิลแรกในชีวิตนั่นก็คือ babyboo ที่มีการเริ่มทยอยปล่อยวิดีโอทีเซอร์เก๋ๆ ออกมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เห็นผ่านทางโซเชียลมีเดีย Official Music วิดีโอทีเซอร์ babyboo นะคะไปได้ไม่นานเอง ซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาดจากหลังแฟนๆนะคะ ทั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมคะพอได้มีการปล่อย เอ็ม วี ออกไปแล้วใช่ไหมคะ รวมถึงแฟนละครเองแล้วก็แฟนเพลงเองเนี่ยที่กำลังเฝ้ารอดู เอ็ม วี ตัวเต็มว่า จะออกมาเป็นยังไงรูปแบบไหนนะคะทำเอาบรรยากาศในโซเชียลมีเดียเนี่ยฮือฮาทุกช่องทาง แล้วก็พูดถึงผลงานชิ้นใหม่ของคุณแต้วอย่างแพร่หลายเลยค่ะ แม้กระทั่งตัวของศิลปินเองก็ตามนะคะ ก็ยังเฝ้ารอชมผลงานของตัวเองเช่นกันค่ะ ความพิเศษของเพลง babyboo นะคะ นอกจากจะมีการเปลี่ยนลุคที่หลากหลายแล้วเนี่ย ยังได้สองหนุ่มดูโออารมณ์ดีอย่างคุณแทนแล้วก็คุณคัตโตะลิปตา กระโดดลงมาเป็นโปรดิวเซอร์อย่างเต็มตัวค่ะ รวมถึงยังมีศิลปินแรปเปอร์หนุ่มไฟแรงอย่างคุณกวินนิโคลัสดูวานนะคะ หรือว่าคุณกวินดีนะคะ ร่วมแจมในเพลงแล้วก็ช่วยแต่งท่อนแรปด้วยตัวเองอีกด้วยนะคะ เออ ความพิเศษมันอยู่ตรงนี้ค่ะ หลายๆคนเนี่ยลงมาช่วยเธอนะคะโดยคุณแต้วณฐพรเตมีรักเองเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงผลงานการเป็นศิลปินเดี่ยวครั้งแรกในชีวิต กับการก้าวเข้าสู่ความเป็นนักร้องว่าสำหรับเพลง babyboo จุดที่จูนกันเนี่ยมันน่าจะอยู่ตรง ความเป็นตัวของแต้วเองกับซิงเกิลนี้ แล้วก็น่าจะตรงที่ความเป็นคนสนุกได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ค่อนข้างที่จะเยอะเลย รวมถึงมีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำค่ะ มีความอารมณ์ดี ความขี้อ้อน ซึ่งในซิงเกิลตัวนี้เนี่ย แต้วเองก็ได้มีการเปลี่ยนลุคหลากหลายแนวเลย หลากหลายอารมณ์มากๆ สนุกมาก ต้องติดตามใน เอ็ม วี นะคะ ว่าแต่ละชุดเนี่ยจะออกมาเป็นอย่างไร แต่ต้องบอกเลยว่าซิงเกิลตัวนี้เนี่ยทำให้แต้วมีความมั่นใจในการร้องเพลงของตัวเองมากขึ้นเลยค่ะ เหมือนตัวเองเนี่ยได้ก้าวผ่านข้ามกำแพงอะไรบางอย่าง ที่ไม่คิดว่าจะข้ามไปได้ ยอมรับเลยค่ะว่าตื่นเต้นมากๆ ตั้งแต่วินาทีแรกที่ทำ ยิ่งใกล้เวลาที่ เอ็ม วี ตัวเต็มเนี่ยกำลังจะออกมาให้ได้ชมกันแล้วในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ยิ่งลุ้นมากๆเลย เพราะการเป็นศิลปินนักร้องเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ งานยากพอสมควร แต่ก็ทำได้อย่างเต็มที่แบบสุดกำลังจริงๆ โชคดีที่ได้คนเก่งๆมาช่วยอย่างพี่แทนแล้วก็พี่คัตโตะวงลิปตา มาเป็นโปรดิวเซอร์ให้พี่ๆเนี่ยเออแล้วก็คอย train คอยให้กำลังใจนะคะ พี่ๆเองเนี่ยก็ใจดีมากๆทำให้เราเนี่ยคลายความกังวลลงไปได้เยอะเลย ซึ่งซิงเกิลนี้เนี่ยมีความพิเศษอยู่หลายส่วนเลยนะคะ ตั้งแต่การแต่งตัวเปลี่ยนลุคตลอดจนมีศิลปินเก่งๆที่เข้ามาร่วมแจมอย่างคุณกวินก็มาช่วยแรปให้ด้วย ต้องขอขอบคุณทุกๆคน แล้วก็อยากขอฝากซิงเกิลแรกในชีวิตของแต้วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่า อันนี้ก็เป็นการโปรโมทส่วนหนึ่งนะคะของคุณแต้วเนาะทีนี้ค่ะสามารถติดตามชมผลงานเพลงแล้วก็ เอ็ม วี เต็มรูปแบบของคุณแต้ว หรือผลงานเพลงซิงเกิลแรกนั่นก็คือ babyboo ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ทาง Official เอ็ม วี babyboo ช่องทางก็คือ YouTube อ่า ซี เอส ซี เอส สาม Thailand Music สาม Plus Application แล้วก็ Music Streaming Platform ทุกช่องทางเลยค่ะ พร้อมทั้งการปรากฏตัวให้สัมภาษณ์ครั้งแรกในรายการครอบครัวบันเทิงออนไลน์ สีสันบันเทิง แล้วก็ข่าวสามสีรวมไปถึงการสัมภาษณ์สดทาง ไอ จี ซี เอช สาม Thailand แล้วก็ทางช่องทางออนไลน์อีกหลายช่องทางเลยค่ะคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าวันศุกร์เนี่ยอาจจะต้องมีการตอบคำถามทั้งวี่ทั้งวันเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ใครที่อยากติดตามนะคะ อย่าลืมเลยวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะ เออ งานนี้ต้องบอกเลยว่าหลายคนเนี่ยรอลุ้นกันมากๆเลย แล้วก็เรียกได้ว่าอีกไม่กี่วันแล้วนะคะคุณผู้ชมขาที่จะได้เห็นผลงานของซุปตาสาวหน้าสวยอย่างคุณแต้ว นั่นก็คือซิงเกิลแรกที่เรียกได้ว่าเป็นตัวของตัวเองแบบสุดๆ ยังไงก็ตามค่ะ อย่าลืมติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจเธอกันด้วยนะคะ และนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม